ทองคำจากคุณพวรรณ์ วัฒนะนววัฒนทรัพย์รองประธานกรรมการ บริษัท YLG Bullion International จำกัดกันค่ะ คุณพวรรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนิศิลาค่ะ
ค่ะทิศทางราคาทองคำสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือเราก็มองว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นอีกก็มีนะคะ แต่ให้นักลงทุนระมัดระวัง เพราะว่าจุดที่น่าจะเป็นจุด take take profit ของอาทิตย์นี้เนี่ย น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องดูว่า
ค่ะ
โอกาสที่ทองคำยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยสาม ได้ไหม ถ้ายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยสาม test ต่อไปคือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ แต่ถ้าสมมติวันนี้ไม่สามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อย ได้ไอ้ หนึ่งพันแปดร้อยสาม ได้ นักลงทุนก็สามารถเข้ามารอช้อนซื้อตรงแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ จุดที่หนึ่ง จุดที่สองคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ซึ่งสองจุดนี้เป็นจุดที่น่าจะทยอยสะสม จะเห็นได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย Spider Gold ก็มีการเข้าซื้อประมาณ ยี่สิบสาม ตัน เราก็จะเห็นได้ว่านักลงทุนรายย่อยทั่วไปก็เริ่มมองว่าโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นค่อนข้างมีอยู่สูง อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราจะมองเห็นว่าเอ่อ นักลงทุนช่วงนี้น่าจะค่อยๆทยอยสะสมเข้ามาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คงยังถือครองได้นะคะในส่วนของทองคำ
ใช่ค่ะ โอกาสที่จะเห็นพันเก้าดิฉันเชื่อว่าเข้ามาใกล้แล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพวรรณ์มากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นทิศทางราคาทองคำนะคะที่ยังคง จะพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะนี้นะคะไปดูในส่วนของตลาดหุ้นกันบ้างนะคะตลาด